ดูมีเงิน เอารอดรอดนี่มาที่ขาวตัวมา
มีเงินทำไมอะลูก โอ๊ยข้ามคนได้ไงล่ะ
ก็ไม่มีที่ไปแล้วอ่ะ
แน่แน่ มีเงิน มีเงิน มึงทำตัวไม่ถูกเลยเหรอ
ไปตามศูนย์ข้อมูลต่างๆ ภายในปี 2568 และคาดว่าจะมีมูลค่าทางตลาดสูงถึง 3,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐในเวลานั้นอีกด้วย
ออกไม่ได้แล้ว
อีกหนึ่งความล้ำหน้านะคะของเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ค่ะที่เราจะได้ทำให้หลายธุรกิจต้องย้ายตัวไปอยู่บน
ไปเลย
ออนไลน์มากขึ้น
ตกใจตกใจตกใจ
ธุรกิจออนไลน์มาแนะนำกันค่ะ
มีน้ำไหม จะร้อนดักอยู่ไปมีน้ำไหม
ขายออนไลน์โดยตรงนะคะอย่างอาจารย์ตั้งแต่พื้นฐานการขาย
เรียนมาเร็วออกไปเลย ไปมาเร็ว ไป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  เร็วเร็วเร็วมีน้ำไปไปเลย ไปเลยมีพลอยไปเร็ว ไปที่จะมาไปที่ มามีเงินไป เอาลูกหมาหลอกเลย แง่บอกแล้วความดุขนาดไหนก็ต้องแพ้ตัวเล็ก ดุนักเหรอ เอามาเลยน้ำออกมา เดี๋ยวถ้าเกิดเนี่ยจะวิ่งไปไหนอะเนี่ยเอาแล้ว วิ่งกลับเข้าไปไหนอีก อ้าว ไป ไปเร็ว ไป ไปเลยมีน้ำไป ขี่หลังแล้ว มันเป็นอะไรของ